เราตั้งกระทะนะครับเพื่อน ใส่น้ำลงไปเลยครับเพื่อนๆ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ห้าร้อยลืม สูตรนี้เราจะใช้น้ำแบบประมาณทั้งหมด สองพันสามร้อย นะครับรวมน้ำมะขามเปียกด้วยนะครับเพื่อน นำเครื่องแกงลงไปเลยครับเพื่อน ถุงละสิบบาทสองถุงนะครับไม่ถูกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เราตื่นเช้าเกินไป มันเนี่ยทำตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะครับ นี่นะครับรอให้น้ำเขาเดือดนะครับ เราจะตั้งไว้ให้น้ำเขาเดือดเราถึงจะเติม เอสเซอรี่ต่างๆลงไปนะครับมาดูตอนน้ำเดือดกันครับ เพื่อนขานี่นะคะน้ำเรากำลังควรหอมๆกำลังเดือดดีนะคะเพื่อนขานำปลาลงไปเลยค่ะ หัวไชเท้า แครอท ดอกแคแบบสด ดอกแคแบบต้ม นำลงไปเลย เพื่อนขานี่นะคะเดี๋ยวเขาก็ยุบนะคะเพื่อนขาไม่ต้องวอรี่อะไรเขาทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน เพื่อนขาพอน้ำเดือดเรามาใส่น้ำมะขามเปียกกันนะคะ น้ำมะขามเปียกห่อหนึ่งสิบบาทใส่หมดเลยครับเพื่อน ที่เหลือเราก็เก็บไว้เป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานไปนะครับเพื่อนขา กับมะนาวนะคะ มะนาวเราจะบีบตอนเราปิดเตาแก๊สแล้วนะเราถึงจะบีบเพื่อให้เขามีความเปรี้ยวหอม เป็นในลักษณะของเขานะคะเพื่อนขา ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนขา น้ำตาลทรายไปเลยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนขา ผงชูรส สามช้อนโต๊ะ เกลือนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือไปอ่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนขา เดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนที่เขา เขาได้ที่แล้วนะคะเพื่อนขาเราจะมาชิมแล้วเราก็จะปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนขา นี่ค่ะ เราจะต้มให้ผักเขาเอ่อ เข้าซอสนะคะ เพื่อนขาที่เรารีบปรุงเนี่ยก็คือให้ผักเขาเข้าซอสจะได้อร่อยนะคะ เพื่อนขานี่ค่ะ ต้มตุ๋นไว้เลยค่ะ มาดูตอนสุกกัน แกงเส้นส้มของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ อร่อยน่าทานยั่วๆเลยครับ สีสันนะ สีสันสวยสดงดงามนะครับเพื่อนๆ แกงส้มอร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคู่